ตัว Intel Neural Compute Stick อันนี้เป็นรุ่น 2 แล้ว ถ้ารุ่น 1 เนี่ยมันยังเป็น Intel Movidius อยู่ Intel Movidius ก็หมายความว่า เขาซื้อยี่ห้อ Movidius มา Intel ซื้อตัวบริษัท Movidius มาก็คือทำชิปตัวเร่งความเร็ว neuron ใช่ไหมเรียกไอตัว Intel Stick 1 เนี่ยมันก็ยังเป็น Intel Movidius อยู่ พอมาเป็น Stick 2 เนี่ยเขาก็จะตัดไอตัว Movidius เหลือเล็กๆตัวนี้ กลายเป็น Intel Neural Stick ก็คือ rebrand แล้วไม่ใช้ Movidius แล้วใช้เป็น Intel Neural Stick แล้วใช้เป็นแบรนด์ Intel ไปแล้วนะอันนี้ก็คือไอตัว Intel Neural Stick นี่ก็คือตัวชิปเร่งความเร็ว neuron โดยผ่าน USB ใช่ไหมมาดูกันปึ๊บอันนี้ Movidius 1ใช่ไหมก็จะเป็นมี Movidius ใหญ่ๆอยู่ ส่วนถ้าเป็น Stick 2เนี่ยก็จะเป็น Intel Neural Stick แล้ว ตอนนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ 99 น่าตอนนี้น่าจะลดลงมาเหลือ 79 เหรียญใช่ไหมแต่ช่วงนี้พวกชิปคอมพิวเตอร์นี้ขาดตลาดหมดใช่ไหมอุปกรณ์ไมโครชิปหายไปจากตลาดใช่ไหม <laughs> โอเคนี้ Neural Compute Stick เรามาดูประสิทธิภาพมาดู feature ก็คือสเปคใช่ไหมสเปคคร่าวๆของตัว stick กัน ตัว stick ตัวนี้ก็ support CNN CNN คืออะไรสำนักข่าวอะเดี๋ยวนี้ศัพท์มันเยอะไง CNN ก็คือ Convolution Neural Network เป็น Neural Network แบบหนึ่งใช่ไหมคือถ้าเราเรียก NN เนี่ยมันก็คือ Neural Network แต่ถ้าเรามี C เข้ามาข้างหน้าก็จะเป็น Convolution Neural Network เป็น Neural Network สำหรับ process ภาพนะถ้า process พวกที่เป็น time series data เขาก็เรียกเป็น RNN ใช่ไหม recurrent แต่ถ้าเป็น process พวกภาพเนี่ยมันก็จะเป็น convolution neural network เหมือนเอาหน้ากากเหมือนเอาหน้ากากขนาดกี่พิกเซลไปครอบที่แต่ละภาพแต่ละภาพใช่ไหมอันนี้เป็น convolution neural network ใช่ไหมเป็นเหมือนเอาหน้ากากกี่พิกเซลไปครอบแต่ละภาพแต่ละภาพใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็น convolution เพราะว่าไอ้ตัว CNN เนี่ยสำหรับงานภาพใช่ไหมนี่งั้นเท่ากับว่าตัวเนี้ยเร่งความเร็วเฉพาะ CNN เท่านั้น เขาก็เลยเรียกเป็น VPU ไง <laughs> นี่ไงก็เลยเรียกเป็น Vision Processing Unit ไงใช่ไหมแต่จริงๆมันก็คือ Neural Processing Unit ใช่ไหม Real Time Inference ก็คือ Edge Computing นั่นเอง ก็คือ process ที่ตัวอุปกรณ์เลย ไม่ต้องส่งขึ้น cloud ก็คือ Edge Computing ก็คือเรียกเป็น Real Time on Device Inference ใช่ไหมก็เรียกเป็น Vision Processing Unit ใช้พลังงานน้อย energy efficiency ก็คือกินพลังงานน้อยนะ ถ้าเทียบกับ GPU แล้วเนี่ย GPU กินพลังงานเงินเยอะกว่า VPU นะ งั้น VPU เนี่ยกินพลังงานน้อยกว่า แล้วก็ ตัวนี้ก็เชื่อมต่อผ่าน USB ใช่ไหม แล้วก็สามารถใช้งาน Multi Device ได้ หมายความว่า ใช้ Intel Stick หลาย ๆ ตัวเสียบเข้าไปได้ มีรู USB หลายรูก็เสียบเข้าไปได้ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้ว่าเสียบเข้าไปแล้วมันจะเพิ่ม คูณ 2 เข้าไปเลยไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เหมือนแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมเราเพิ่มเข้าไปก็เป็นการใช้งานมันก็ต้องแบบนี้หมายความว่า สมมุติเราเสียบไอตัว อันนี้ไปหลาย ๆ ตัวใช่ไหม เราก็อาจจะเอาโมเดลที่1เนี่ยส่งเข้าไปที่ stick ตัวที่1นะสมมุติเรามี 5 โมเดลเลยอะโมเดล detect คนนะส่งเข้าไปที่ ภาพเดียวกันเนี่ยส่งเข้าไปที่ตัว stick ตัวที่ 1 ว่าอ่ะเจอคนไหม เข้าไปที่ตัวที่เอาพร้อมกันเลยเข้าไปทีเดียวพร้อมกันเลย เข้าไปตัวที่ 2 เจอคนเจอสัตว์ไหมเจอสิ่งของอะไรไหมเจอวัตถุที่เราต้องการไหม มีโมเดล abnormal detect ความผิดปกติไหมอ่ะเราอาจจะมี 5 โมเดลเลย แล้วเราก็ส่งภาพเดียวกันเนี่ยเข้าไป 5 ตัวเลยใช่ไหม แล้วก็ detect ออกมาอ่ะเจอคนไหมโมเดลนี้ อันนี้เป็นโมเดลคนอย่างเดียว โมเดลหมาแมวมีไหม โมเดลโต๊ะเก้าอี้มีไหม โมเดลอะไรกันโมเดล Product สินค้าของเรามีไหม หรือ abnormal detect ความผิดปกติอะไรไหมอีกโมเดลหนึ่งใช่ไหมเนี่ยก็คือส่งเข้าไปทีเดียว 5 โมเดล แต่จริงๆ Intel Neural Stick ตัวหนึ่งเนี่ยสามารถเอาโมเดลเข้าไปได้หลายโมเดลเหมือนกันนะ แต่มันจะช้าไง อันนี้เราส่งเข้าไปทีเดียว หรืออีกวิธีหนึ่ง เราก็แบ่ง job สมมติเราส่งวิดีโอเข้ามาใช่ไหมวิดีโอเฟรมที่ 1 เราก็ส่งเข้าไปที่ stick ตัวที่ 1 วิดีโอเฟรมที่ 2 เราก็ส่งเข้าไปที่ stick ตัวที่ 2 เหมือน parallel computing งั้นเท่ากับว่าเราทำงานพร้อมกันได้ทีหนึ่ง5 เฟรมเลย 5 รูปพร้อมกันเลย อันนี้ก็ อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ต้องไปทำโค้ดจัดการเอาเอง อันนี้นะ ประมาณนี้นะครับ คือไม่ใช่ว่าเสียบแล้วมันจะใช้งานได้เลย มันต้อง setting code ต้องอะไรด้วยนะ ปึ๊บนี่ Intel Neural Stick นะปึ๊บ อันนี้ stick 1กับ stick 2เทียบกันใช่ไหม stick 2นี่เขาบอกเร็วขึ้น ถ้าเป็นความเร็วนะ ถ้าเป็นความเร็ว gigaflop เนี่ย ไอตัวนี้น่าจะประมาณได้ถึง1 teraflop ประมาณนะ ประมาณคือ ไม่มีตัวเลขชัดเจนที่เขา ออกมาเป็นทางการไง แต่มีคน test อะไรเงี้ย อันนี้ก็ประมาณ1 teraflop ประมาณนะ1 tera 1 tera operation per sec FL O P S ประมาณ1 teraflop นี่ตัวเลข1อันนี้1ถ้าอันนี้ประมาณ1 teraflop ตัวนี้ก็ประมาณ 200 เขาบอกประมาณ คือประมาณ 0.8 teraflop ใช่ไหมอันนี้ก็ประมาณ 200 200 gigaflop นะ200 gigaflop ถ้า Intel Stick 1เนี่ย G F L O P แล้วก็ S นะ อันนี้ประมาณ200 gigaflop อันนี้ประมาณ1 teraflop นะก็คือต่างกันประมาณนี้ โอเค ก่อนหน้าที่เป็น Intel Movidius เนี่ย <coughs> มันก็จะมีอยู่ใน Product ของ Google ด้วยนะ Vision Kit ก็คือเป็น ออกหลายปีมาแล้วไอ้ตัว Vision Kit เนี่ยมันก็คือมี Raspberry Pi แล้วก็มีตัวชิป Movidius เนี่ยใส่เข้าไป แล้วเราก็สามารถจะ เอาไปส่องวัตถุแล้วมันก็พูดออกมาเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมเป็นตัว โปรเจกต์ AIY Kit ของ Google เมื่อ 2-3 ปีมาแล้ว ก็ เห็นเมืองนอกก็ฮิตกันอยู่พักหนึ่งเมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ หาซื้อยากนะของ Product Google เมืองไทยนี่หาซื้อยากหน่อยใช่ไหมเนี่ยก็จะมีตัวชิปเร่งความเร็วตัว Movidius เนี่ยประกบกับ Raspberry Pi Zero นะแล้วก็ใช้งานได้ไปดูเพิ่มเติมได้ตรงนี้ ปึ๊บ หรือตัวโดรนใช่ไหมโดรนเนี่ยก็จะมีตัวชิป Movidius เนี่ยเขาเรียกเป็น Myriad ชิปคือ Movidius มันเป็นยี่ห้อ แต่ถ้าชิปเนี่ยมันเป็น รุ่น Myriad ชิปใช่ไหมก็จะมีบิวใส่เข้าไปในโดรนเนี่ย เห็นมีคนที่เขาขายโดรนเขาบอกว่ามันจะมีรุ่นมี API รุ่นท็อปเนี่ยมันจะสามารถเราสามารถจะให้มันบินตามท่าทางเราได้โบกไม้โบกมือทำท่าอะไรเงี้ยให้มันบินตามที่เราต้องการได้นะก็สามารถจะ เซต ให้มัน ทำงานตามภาพตามท่าทางได้อันนี้ ปึ๊บอันนี้ก็คือตัวชิปเร่งความเร็ว neural มันเรียกว่าเป็น Myriad นะชิป Myriad งั้นมันจะมีศัพท์เยอะเหลือเกินมี Movidius มี Myriad ใช่ไหมมี VPU อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ชิปลึกๆชิปก็ไม่ได้พูดถึงนะ เสร็จแล้วถ้าเป็นงาน Product งาน Production มีใครเข้ามา เป็นงาน Production เป็นงานอุตสาหกรรม เป็นงาน Commercial เนี่ย เราก็ไม่เอา Intel Neural Stick ไปเสียบหรอกใช่ไหม เราก็ต้องใช้พวก M.2 เนี่ย อันนี้ก็คือ Movidius 1 ชิป มันมี Movidius 2 ชิปด้วย มี Movidius หลายชิปด้วย 4 ชิป 8 ชิปอะไรเงี้ยใช่ไหมก็สามารถจะมี Movidius ชิปตัวหนึ่ง1 teraflop ใช่ไหมประมาณ อันนี้ 2 ตัวก็เป็น2 teraflop สมมติอันนี้ 4 ตัว อันนี้น่าจะ 8 ตัวมั้ง2 2 8 8 ตัวก็ประมาณ8 teraflop ใช่ไหมอันนี้ก็จะสามารถ มีตัวเร่งความเร็ว neural เสียบ เพราะพวก M.2 นี่มันเร็วกว่า USB ตั้งกี่เท่าใช่ไหม นี่ นี่ไงก็จะ มีเสียบบนพวก embedded ด้วยนะเนี่ย AI core เนี่ยเป็น M.2 มีสั้นมียาวใช่ไหม มีบอร์ดแบบนี้ นี่ก็ ไอ้พวกนี้ก็เสียบพวกนี้เสียบเข้าไปในคอมพิวเตอร์นี้ได้ พวก Intel NUC ตัวเล็กๆอะไรพวกนี้เสียบเข้าไปในนี้ได้ชุบเสียบไปข้างในเลยใช่ไหม ไม่ต้องเอา Intel Stick ไปเสียบ USB ข้างนอกเอาพวกนี้เสียบเข้าไปข้างในเลยใช่ไหม อันนี้ Product ของยี่ห้อนี้ Aeon A A A Eon อ่านว่าไง Aeon อันนี้ก็เป็นบริษัทที่เป็น Intel Partner เหมือนกันที่เอาอุปกรณ์ Intel เนี่ยไปผลิตสำหรับงานอุตสาหกรรมใช่ไหมเนี่ย เมืองไทยไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ใช่ไหมเมืองนอกเขาใช้กันเยอะเหมือนกัน หรือว่ามีใช้อยู่แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าแต่ละอุตสาหกรรมแต่อะไรเขาใช้อะไรเขาไม่ได้บอกเราสักเท่าไหร่ ถ้าเราไม่ได้ไปร่วมงานกับเขาใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะโอเคปุ๊บนี่ไงก็จะมีนี่ไงมีหลากหลายยี่ห้อมี AEon มี AdLink มี Advantech มีอะไรเงี้ยใช่ไหม เนี่ยนี่ชิปแบบ 1 VPU ใช่ไหมเป็น M.2 อันนี้เป็นแบบ 2 VPU เป็น Mini PCIe อันนี้เป็นแบบ เหมือนการ์ดจอเลยเป็น PCIe เลยไปเสียบบนคอมพิวเตอร์เสียบบนอะไรเลยเนี่ย8 VPU เลยใช่ไหมเนี่ยก็สามารถจะ เลือกใช้ได้ แต่ตอนนี้ ถ้าเรายังไม่มีฮาร์ดแวร์ VPU เดี๋ยวเราจะทดลองบน Intel DevCloud ก่อนไง ว่าประสิทธิภาพเป็นยังไง 1 VPU เนี่ย process ได้กี่ frame per sec เหมาะสมกับงานไหมอะไรเงี้ยหรือต้องใช้ 2 VPU เราก็ต้องคำนวณว่า2 VPU มัน cost เท่าไหร่ เหมาะสมกับงานของเราไหมใช่ไหมนี่ทดลองใช้ได้บน Intel DevCloud กันก่อน ด้วย OpenVINO Toolkit นะ อันนี้เป็นสเปค Intel Stick 2นะ